ครับเด้อมันเป็นงาน บุญงานกุศลพี่น้อง เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เด้อเป็นงานขาวดำพี่น้องเป็นงานขาวดำครับผม นี่มีแต่แม่ครัวพี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ขอมาให้กำลังใจสุขุสุขคนนะครับเด้อ นี่ครับเป็นงาน นะครับกำลัง สังสรรค์เฮฮาครับผมเป็นงาน ขาวดำพี่น้องเป็นงานขาวดำครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปนะครับ นี่พี่น้องนี่พี่น้อง เป็นกำลังแห่งใจสุขสุขคนนะครับเด้อ ครับผม ครึมก็ครึมพี่น้องครึมก็ครึมพี่น้อง นะครับพี่น้อง เป็นกำลังแห่งใจกันซึ่งกันและกันนะครับผม นี่นะครับเด้อ สุภูคนครับผมเป็นงานขาวดำพี่น้องอันนี้อยู่ทางหลังนะครับผมหลังครัวพี่น้อง จะได้ขอโมทนาบุญนะครับอนุโมทนาบุญ ซึ่งกันและกันครับผม เป็นงาน ของพ่อเหี่ยวด้วยครับเป็นงานของพ่อเหี่ยวครับผม เอามาซอยกันซึ่งกันและกันนะครับเด้อ ครับผม งานซึ่งกันและกันนะครับผม ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม นี่ครับ มาหลายพี่น้องมาหลายพี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่าน มาทุก ตำบลครับมาทุกตำบลครับ มาทุกตำบลนะครับมาทุกตำบล เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม2 ชั่วโมงครับผม2 ชั่วโมง 2 นาทีครับผม2-3 นาทีพี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่านให้มาเป็นกำลังแรงใจด้วยครับเด้อ ก็ได้ก็อโหสิกรรมให้พ่อเหี่ยวแม่เหี่ยวเด้อครับ เหี่ยวเด้อครับเด้อ เป็นงาน ขาวดำเป็นงานขาวดำครับผมพี่น้องเป็นงานขาวดำครับผม เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ มีอะไรก็แสดงความเสียใจมาเลยนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ให้พี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำด้วยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับผม คลิปนี้เอาไว้สักนี้สักก่อนครับพี่น้อง เขามีอะไรครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยครับสวัสดีครับผม